ยอำเภออะไรตอนนี้เหรอคะ อยู่บางแสนค่ะ สวยจัง ขอบคุณค่ะ <laughs> เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ปกติไม่ใช่คนอย่างนี้นะ ถ้าเพื่อนรู้เพื่อนเสียใจมากเลย Open Open มิ้นให้ดูไหม ไม่ให้ดู ไม่เอา ไม่ ออฟมึงอย่าเล่นอะไรอย่างนี้ กูไม่ชอบ ดูหมีชัดๆหน่อยครับ เอากล้องลงต่ำเซ็กซี่ กางเกงในสีอะไร user บอกตอนนี้อยู่หน้านะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า กางเกงในสีดำใช่ป่ะ อย่าไปเปิดให้ลุงเห็นนะ ต่ำหน่อย ต่ำหน่อย ต่ำไม่ได้แล้ว user user จะดูอะไรเหรอ user โอ๊ย พอแล้ว อะไรก็ไม่ให้ ดอกมงดอกไม้ก็ไม่มี ทำไมมาทำอย่างนี้ เดี๋ยวไปหาตัวก่อน มิ้นภูมิศาสตร์ปี 4 ปี 4 ไม่ใช่ปี 4 เหอะ ภูมิศาสตร์ คนหื่นครับ เจียงไฮ้นะครับ สวัสดีค่ะ เซ็นเซอร์เสียงเหรอ <laughs> กลับบ้านแล้วเจอกันที่กาดน่าน ได้ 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 แต่บ่ฮู้จ้ะ กูเงียบละ โอ๊ย ออฟค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ออฟ ออฟ <laughs> คงได้เก็บห้องแล้ว ว่าจะมาเก็บอะไรอยู่บางแสนเหรอ แมนแมน อยู่บางแสนเจ้า ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะไร ทำไมจะไม่มีเสียง ทำไม user จะมามั่ว ไม่มีเสียงได้ไง เดี๋ยวใส่หูฟัง นี่ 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 <laughs> ออฟ มึงจะเอาอะไร ปลดกันหน่อย ปลดไม่ได้ค่ะ ทำเสียงด้วย อ๋อ user โดนมากี่คนละ ไม่โดน จะบอกว่าผู้หญิงแบบเนี้ยคือผู้หญิงที่จริงใจ รู้ไหม เอากล้องไปแบบตะกี้ดิ ขอเฟซหน่อย เฟซหลังไมค์นะคะ เฟซหลังไมค์นะคะ พิมพ์ตอนนี้คงไม่ทันนะ คุย กระตุกอีกทีสิ กระตุกอะไรอะ งามแต๊ ถอดเสื้อหน่อย ถอดบ่ได้ค่ะ ห้องนี่บ่ถอดนะคะ ชอบมากเขาอะ มึงไปรอหน้าแหลมทองเลย ระวังบิน ใช่ใช่ กลัวโดนบินมากเลย ก็เลยแบบไม่ไอ้นี่ ทำไมปลดไม่ได้อะครับ ไม่รู้ สวย ผู้หญิง ผู้หญิงตรงๆแบบพี่ กล้องต่ำหน่อยไม่ได้ค่ะ ชอบจริงนะคะ ได้ค่ะ รักอะไรเล็ก อยู่ สภ. ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ กล้องต่ำ ขอบคุณค่ะ พี่ปอ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวผมว่าออฟกับมิ้น ออฟกับมิ้นคืออะไร ไม่ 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 อีออฟมันเปย์มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ผู้ติดตามมิ้นยังไม่ถึง 100 เลยมั้ง กล้องต่ำอย่างหุ่นดี คนนี้เขาอยากได้ อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน อยู่แฟลตค่ะ อยู่แฟลตที่ สภ. แสนสุขค่ะ ใจบ่ดี เฮ้ย อยู่ปีไหน ขึ้นปี 2 ค่ะ เอากล้องแบบตะกี้ บ่เอาแล้วเมื่อยเนอะ จะเก็บห้องแล้วนะ มันเสียตัวผมแล้ว อีเหี้ย มึงอย่าไปบอกเขาสิว่าคืนนั้นเสร็จไป 10 น้ำ โอ้โห พูดเก่ง น่ารัก ตาหวาน ขอบคุณค่ะ ดูกี่ทีก็ชอบ เป็นแฟนตำรวจขอ ไม่ใช่ค่ะ อย่าลง ใครได้ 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 ผมว่าแล้ว ว่าอะไร มีแฟนยัง ไม่มีค่ะ เบอร์ไหม ไม่มีค่ะ ไม่ให้นะคะ เบอร์ <laughs> ปิด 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 ใครได้ ใครได้ ใครร้อง เฮ้ย ทุกคนเลิกดูเมียกูได้แล้ว ไปทำอย่างอื่น เย็ด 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 ผมได้น้ำหนึ่งครับ เอากล้องลงไปใจคอไม่ดีเลย พูดเก่งมาก ดึงเสื้อใน อะไร ซึ่งดึงเสื้อใน รัดรูปให้ดูเสีย เป็นรูปตำรวจเหรอ ใช่ค่ะ ให้ 10 เลยเหรอ เออ 10 เลย เอ็มเล็กหน่อยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวบินนะคะ user เดี๋ยวบิน เดี๋ยวบินนะคะ ไม่เอาค่ะ ไม่เล่นแล้วค่ะ เอากล้องไปข้างล่างที 3 วิ 3 วิค่ะ 3 วิ จริงครับ คนแบบนี้น่าจะเก่ง แต่คำพูดไม่ใช่คนใจง่าย ใช่ใช่ แป๊บเดียวแล้วนี่ไง <laughs> เหนื่อยจัง user user ติดตามเรา user เสียงสะดุดเหรอ ใช่ปะ จริงเหรอ น่ารัก กระตุกเหรอ กระตุกยะเข้าวินยังไม่เข้า ออฟกระตุกแล้วบอกนะ น่ารักจังโยชิขอบคุณค่ะ กระตุกบอกนะ user เพราะว่ามิ้นใช้ Wi-Fi อะตุกมากปะ ตุกมากพ่อมาแล้วอยู่ข้างหลัง ห้องล็อกค่ะ ถ้ามาจะรู้ พรุ่งนี้จะหลอดไหมคืออะไร เมื่อคืนฉี่ใส่เขาทำไม เขาแตกอะตัวเอง นั่งเป็นตัวเอ็ม เหมือนเน็ตกากใช่กระตุกกระตุก หายยัง แลบลิ้นหน่อย <laughs> กรุณาให้ความกระจ่างอะไรกระจ่างเย็ดกระตุกกันเอง เลยดูไม่ทันไอดีพี่เปล่า พ่อดูไหมไม่ดูค่ะ ตุกตุกอะไรตุกอะไรเนี่ย สรุปตุกอะไรอะไรตุกหายละ หายแล้วหายแล้วโอเคขอบคุณค่ะ เปลี่ยนชุดเลยไม่เปลี่ยน เดี๋ยวจะเก็บห้องค่ะ จะได้ร้อนทีเดียว ไม่เห็นกระตุกอ๋อเปลี่ยนเป็น 4G หน่อยเย็ดหน่อยเย็ดได้อ๋ออ๋ออ๋อไม่ยาวค่ะแค่นี้เอง ตุกหรือตกตกก็ต้องแบบดูข้างล่างไม่ดูแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนบินนะคะ พออย่าง user มิ้นลงอะนะ user มิ้นเหนื่อยวะ <laughs> user มิ้นลงอะนะ เอากล้องลงข้างล่าง โอ้ใช่หนกเล็ก แป๊บแป๊บอะไรอะ <laughs> ไปเก็บห้องได้แล้วพี่แม็กรู้แล้ว ID พี่ใช่เปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ124ไม่ใช่ ID ค่ะ สนใจมาดูปลาว่ายน้ำถอยหลังที่ห้องผมไหม <laughs> ดีครับ คืนนี้ไปด้วยไปไหนพี่แชมป์ เอากล้องลงหน่อยครับ ดูอีกทีน่ารักจัง อ้าว ทำไมพี่ก้าวมันเป็นไรวะ อ้าวอะไร อ้าวอะไร ขอมั่งดีครับ ID ID รู้จักแคมป์ไหมครับ แคมป์